นักวิ่งอย่างเราๆนะครับ สิ่งที่ต้องบริหารก็คือ 1. กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง นี่ครับ
Hamstring ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ hamstring นะครับ
โอเค
หน้าที่ของเขาก็คือการที่ทำให้เรางอขาไปด้านหลังได้ สังเกตไหมครับว่าท่าดิวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าท่าดีดส้นใช่ไหม ดีดส้นดีดส้นก็คือการหดของ hamstring ถ้าเกิดว่า hamstring เราหดเกร็งไม่ได้ไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้มันเกิดอาการเจ็บได้ เพราะนั้นมาเรามาดูกัน ตอนนี้เรียกว่า leg curl นะครับนี่ได้ตรงกล้ามเนื้อ hamstring ตรงนี้ นะครับงอขึ้น ลง เหมือนกันนะครับ ปกติเนี่ยผมชอบเล่น 15 ครั้ง 3 เซตสำหรับของมัดกล้ามเนื้อนะ แต่สมัย
น้ำหนักอะฮะน้ำหนักต้องยังไงฮะ
น้ำหนักเนี่ยผมเน้นเอาเบาๆ เน้นการ control และการเคลื่อนไหว บางคนใส่น้ำหนักเยอะ ปุ๊บใส่น้ำหนักเยอะแล้วแบบฟอร์ม ไม่ได้ประโยชน์ นะครับ พอเราใส่น้ำหนักน้อย เท่าที่เรา control ไหว แล้วฟอร์มเราดีเนี่ย เราจินตนาการภาพตรงจุดนั้นว่า เฮ้ยมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะเว้ย มันทำงานอยู่นะเว้ย มันไม่ได้ใช้ส่วนอื่นเลยเนี่ย มันใช้ส่วนนั้นน่ะที่เราเล่นเนี่ยจริงๆอ่ะ อย่างเงี้ยมันถึงจะได้ประโยชน์ การออกกำลังกายด้วย weight training ต้องมีสมาธิ เราเล่นท่าเดียวกัน แต่คนหนึงโฟกัสได้กับคนหนึงโฟกัสไม่ได้ คนละเรื่องเลยนะครับสำหรับผลลัพธ์
อันนี้โฟกัสที่ hamstring
ใช่
ไม่ใช้อย่างอื่นช่วย
ไม่ใช้อย่างอื่นเลย ทุกอย่างล็อกหมด ผมแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่ฝึก hamstring เนี่ยเทคนิคคือขมิบก้น ทุกอย่างต้องขมิบก้น
ขมิบก้นใช่ไหม
ครับขมิบก้น แล้วแกนกลางเราจะนิ่ง พอแกนกลางเรานิ่งท่านี้นิดนึงนะครับ กระดกปลายเท้าขึ้นหน่อย กระดกปลายเท้าขึ้นเพื่อกระตุ้น
กระดกปลายเท้าขึ้น
hamstring ให้มันตึงให้มันพร้อมทำงาน
โอเคกระดกปลายเท้าขึ้นนะฮะ
ครับ จากนั้นยกขึ้น จินตนาการภาพว่าตรงนี้ทำงาน นะครับ ช้าๆเลย ถ้าเกิดเราโฟกัสได้ดีเนี่ย3-4 ครั้งเราก็รู้สึกแล้วเราโฟกัสไม่ดีเนี่ยเราทำเงี้ย ยังไงมันก็ไม่โดนตรงนั้น มันไปโดนตรงอื่นนะครับ ไปโดนตรงอื่น ถ้าเราโฟกัสตรงนั้นช้าๆแล้วจินตนาการเพราะว่าตรงนั้นมันกำลังหดเกร็งอยู่ หดเกร็งอยู่ หดเกร็งอยู่ ผมทำครั้งเดียวผมก็โดนละ ผมรู้สึกแล้วว่าเออตรงนั้นมันทำงานจริงๆ อันนี้คือเทคนิคสำหรับการเล่นกล้ามเนื้อ โฟกัสในจุดที่เราเล่นครับ